สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็มีผมนะครับ ช่อง โอม GM Thailand นะครับ วันนี้ผมก็ขอ นี่เห็นไหมผมยังไม่ไปเล่น นอกรอบหรือว่าอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ เห็นนะครับว่าผมไม่ได้เล่นนอกรอบนะ บล็อกเรามันน่าจะไม่พอเพราะว่าเราเจอทอง ถ้า EP ไหนก็ไม่รู้เรื่องเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดเขาเรียกว่า ยังไม่ได้ไปเปิด เขาเรียกว่าอะไรนะ การสร้างรายได้ เอ๊ะไม่ใช่ การ เขาเรียกว่าการอัดคลิป เกิน 10อัดคลิปยาวเกิน15 นาที เสร็จแล้วผมก็ต้องใช้ บล็อกไหนอะ ไอ้คนก่อน โอ้อะไรอยู่ข้างบนนู้น ไม่ถึงฮะ แต่ว่าเราอยากได้แหละ อยากพูดตายนะพี่แก๊ก ทำไรลูกพ่อ ไปกันเลยนะครับ เราไม่จะมาลุกลาน เราขอถ่านหน่อยก็ คราวนี้นะครับเราจะเล่นสัก40 นาที 80 นาทีก็ว่าไปได้เลย ใช่ผมต้องเตรียม pickaxe มาครับมันก็กังวลกับ pickaxe หมด เสร็จแล้วก็ ตอนนี้ขอโทษนะเจ้า pickaxe เจ้ยเกือบตก เย่เช้าแล้ว หลังจากที่เราทำเราได้ทองมาเต็มนะครับ โอ้ก็ดีอยู่นะ สำรวจแล้วเหรอ เรือเมืองไหนอีกที่เรายังไม่สำรวจฮะ น้องแกะน้องวัวไม่ได้อยู่2 วันเป็นไงบ้างลูกพ่อ อันนี้ก็วันนอน แคสเกมอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่แยกออกมา เพราะว่าถ้าผม ไปตรงห้องนอนก็นอนหลับหมดแล้ว นะ เราจะ โอ้เสียงดังเกินไป จะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ แรกเราก็ต้องเอา เราเห็นแก่ ความมั่นคงครับ รอสักพักหนึ่ง อันนี้เราจะเผาเหล็กครับ นี่นะครับ โอ้ นี่ใส่ไม่ได้เลย ไป เสร็จแล้วเราขอ อะไรนะ มีหรือเปล่านี้ มันก็ไม่มีเรามีของอะไรมาเก็บนี่อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ ไปได้ใช้ ขนแกะเก็บไว้แต่งบ้าน แล้ว แล้วค่อยครับแล้วธนู อดใจรอก่อนลูกพ่อธนูลูกพ่อ ลูกดอกธนูนั่นเองครับ อะไรเก็บลอย เราเสร็จแล้วเราจะเอา แอคครับเอาใหม่ดีกว่า 2แค่นี้แล้วเสร็จแล้วเราก็ขอ2 3 4 5 6 7 8นี่ เข้ามาแล้ว โอ้ยชอบ เจ้าแกะอยู่ไหนนะ เนื้อเอ้ยเจ้าเนื้อแกะสิ เจ้าแกะอะไรไอ้บ้า ผมต้อง แกะ6อันนี้1อันนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเอา ถ่านก็หมดแล้วเลย ไม้ก็เสียดายเดี๋ยว เอาอันนี้ไปเผาเล่นๆ อ่ะ ไป ที่2อย่าหวังอย่าหวัง เอาให้จัดของนี้ ดึงคราฟิกแอคฮะ ผมต้องเป็นอะไรครับ เดี๋ยวขอนอนแป๊บ เข้า เทเบิลนะครับ ผมอาจจะมีโอกาสไปเล่นในคอมได้นะครับ ก่อนธนูเราต้องเก็บไว้ก่อน เก็บไป ไหนธนูนะ เสร็จแล้วเราก็ต้องไป แต่ผมว่าผมจะไปไหนนะ นี่ก็นี่ เดี๋ยว โอ้ข้าวโตแล้ว เดี๋ยวนะ นั่นยังไงเอ๊ะไม่ใช่ อย่าเพิ่งแห้งนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ อันนี้ทำไมมัน นะ อันนี้เป็นที่อาหาร เดี๋ยวผมไปลงวัดสองมือนะครับ เจ้าแกะคงจะหิวแล้วมั้ง นี่เจ้าแกะ ให้เจ้าวัวก่อน ให้เจ้าม้าก่อน ม้าต้องมีคู่ผสมพันธุ์ เราต้อง ถอดอานม้า ต้องทุบ ทิ้งสิ่งนี้ แล้วเราก็ จะ เดี๋ยวนะครับ นี่ ตรงนี้แล้วเอ้ยตรงนี้แล้วกัน นี่เสร็จแล้วเราก็ไป นี่อะไรเจ้าวัว ไป เจ้าแกะเจ้าแกะ เจ้าแกะลูกเอาไว้ลูก เจ้าแกะ1 2โตหมดแล้วนะแกะเรา แล้วเราควรจะ ตรงนี้ออกเกะกะ ตรงนี้ด้วยขอเร็วเร็วชุบ เดี๋ยวอาจจะมีบางคลิปเล่นนอกรอบก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ขอเป็นอภัยเป็นอย่างสูงเลย ขอต้นนี้กับ ตัวนี้เอากันอ่ะ ยังมีคู่กันแล้ว โอ้ได้มาแล้วแค่นี้ก็ เราไปทำ หาดูหมู่บ้านสิ โอ้โห NPC ไปไหนหมดอ่ะ เฮ้ย NPC หมู่บ้านล้าง โดนซอมบี้ฆ่าหมดแล้วมั้งผมว่า เดี๋ยวขอสำรวจก่อน เฮ้ย NPC NPC อยู่ไหน ไอ้ซอมบี้เวน อาจฆ่าชาวบ้านฆ่า ถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยกับ นั่นไงไก่ เจอไก่โอ้ย NPC ไม่นะ NPC ไอ้ซอมบี้แน่ ซอมบี้มึงทำอะไรกับ NPC NPC ไปไหนหมด อ๋อ NPC ตายหมดแล้วครับ เฮ้ย NPC ไม่อยู่เลย เดี๋ยวผมขอถ้า NPC ไม่อยู่แล้วก็ ไม่มีใครอยู่บ้านนะใช่ไหม NPC จัดการครับ โอ้บล็อกเล็กไม่เอา บล็อกเล็กๆไม่เอา ชอบบล็อกใหญ่ๆ แล้วก็ชุบ ชุบ เล้าไก่เราน่าจะสร้าง ตอนนี้ไปสร้างน่าจะได้มั้ง เนี่ยข้างบันไดนะ เราต้องลองดูครับไม่ลองไม่รู้ไก่กระตากไก่กระตุก เราไปสร้างเล้าไก่กันเลย นะไป ยังไม่ใกล้ค่ำยังไม่ใกล้ค่ำเลย ประมาณนี้แล้ว เดี๋ยวนะ เราต้องมาดูดิ ไม่เอา โอ้โหหมดไม้ โถ่เอ้ย โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยโถ่เอ้ย รู้ไหมมันขี้เกียจตัด ที่ไม้ในกล่องเราก็มี ไม่ <coughs> เป็นไร เพื่อไก่ มันใส่อานมาครับ ไอ้หมอเวนนี่ก็เรื่องมาก <coughs> ไปครับ โถ่ ตัดไม้ก่อนมั้ง เสียงอะไรอะไม่ค่อยคุ้นเลย ได้ยินเสียงเกมไหมเนี่ย อ่ะประมาณนี้ ดีนะ เอาบล็อกสุดท้าย ขุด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  โอ้ขุดเลยเลย ก็ขุดไปนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ คลิปนี้ถ้าฟาร์มไก่ไม่เสร็จเราก็จะไม่จบคลิป เอ้า หรือว่าขุดช้า โอ้โห ไอ้หน้าโง่นี่อะไร กินหญ้ารอไปเลย กินหญ้าไปนะ แบบสบายมากครับ อยากเล่นเบสบอลแต่ว่าไม่กล้าเล่นนะครับท่านผู้ชมว่า รอสัก 7-8 EP ก่อน มากับเขาขอบคุณมาก ที่เก็บ เกินนับเกิน1 2 1 2ไปกันครับ ผมว่าผมต้องลองดูนะ ไก่เหรอ วันนี้ได้ผมก็ จะ เดี๋ยว ไม้สติ๊ก แล้วเราก็ครับอันนี้ได้2เหรอ ยัง อันนี้อีกเหรอ มา เดี๋ยวเราดูก่อน ไก่เอ้ย แต่ผมใช้ว่าไม่ได้หรอก เดี๋ยว ต้องทำฟาร์มรอมันนะ ทำพูดง่ายๆว่า ทำฟาร์มไว้ให้มันไก่ตรงนี้ก็ไม่เอา เป็นเหมืองไก่เหรอ ผมว่าพวกมันไอ้พวก สัตว์อยู่เยอะๆมันแหลกนะ14 15หรือ ผมก็จะต่ออย่างนี้ อย่างนี้ ผมมีเงินผมว่า จะสมัครเน็ตรายอาทิตย์นะครับเน็ตรายวันมันอืดในการอัพคลิปลง YouTube นะ เนื่องจากยังไม่ติดกล่อง Wi-Fi เดี๋ยว ไปเรื่องไก่ชอบกินเลยนะ เมล็ดนี้ ไก่ไก่อยู่ไหนไก่ ไก่ไก่ ไก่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 เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะไก่ นายไปไหนแล้วไก่ เราอยากได้นายมาก เราสัญญาเราจะไม่ฆ่านาย ไม่เอาไม่ใช่ หมดความหวัง หมดความหวัง เดี๋ยวขอ ปักธงปักพัดก่อน โอเคครับแล้ว กลับบ้านก่อนครับ ซอมบี้มันจะบวกกับผมครับ วันนี้ค่อยมาตามล่าหาไก่ใหม่ ไปแล้วเราไม่มีม้าก็ช้าชิบหาย แหลกอีกโอ้เจริญละวันนี้ เฮ้ยไม่อยากจะปะทะกับซอมบี้เกลียดซอมบี้ นั่นไงมันจะเกิดแล้วครับ เพราะว่าผมมันช้าเอง เมื่อไหร่จะไปประตูเนเธอร์กันดี อันนี้เกะกะอีก ขอรับแป๊บ เราจะไปประตูเนเธอร์ตอนไหนครับ เอาง่ายๆตอนที่ทำฟาร์มไก่เสร็จ นะ อันนี้ต้องไปเมื่อคืนนี้แล้วนะ ไงไก่ ไก่ปะ โอ้โห อีดอกไม้ ดอกไม้ใช่ไหม ดอกไม้ใช่ไหม ไปมาไปหาไก่กันเรา ไปหาไก่แล้ว หาไก่เรื่อยๆ โอ้ชอบไก่ ไก่นายจะงอนเราไปไหนไก่ นายอย่างงอนเราเถอะออกมาเถอะไก่ เดี๋ยวเราจะงอนคืนนะไก่ เราจะทางนี้ ออกแล้วหมูแครอทเหรอ หมูกินอันนี้ว่าหมู หมูกินอะไร นี่ตามมานี่ เอาหมูกินอันนี้ครับ เอาละได้แล้ว เราเอาหมูก่อนแล้วกัน ไก่หายากหาเย็น ไปสิม้าปะ หมูตามมานี่ โอโรหมูมานี่เร็ว เดี๋ยวเราจะขี่หมูกันดีเปล่า ดีเปล่า เอ้ยมาทางนี้ หมูอะ ไอ้หมู ฮี อยากได้ฟาร์มไก่ด้วยนะ เจ้าหมูปะ เดี๋ยวเพื่อนนายอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเรามาเอา เจ้าหมูกินเจ้านี่ด้วยหรือ ทำฟาร์มหมูกันเลย มานี่แล้วหมู มาสิเนี่ย เฮ้ยหมูฉลาดอะ กินวะ มาสิ เฮ้ยหมูฉลาดอะ พี่หมู มานี่ มันให้กินแล้วเข้ามานี่ เข้ามาสิเนี่ย หมูอย่าเรื่องมากนะหมู ไอหมูเวนเรื่องมาก ฆ่ามัน เป็นทางกูตลอด ใส่มันเข้ากรงกับกูเอาเข้าไป ได้ละ หมูงงเองช่วยไม่ได้อ่ะ โอ้ไอ้เชี่ยดิหลอกกู เอาไม่หลอกมึงนะหมู ลอง 1 2จบหมูขึ้นไม่ได้ มาปล่อยให้เป็นอิสระได้ไหม ไม่ให้เป็นอิสระอ่ะ มาไม่ด้วยเดี๋ยวมันช้า20 นาทีแล้วคลิปนี้ ไปรอบหมูกัน ไก่มันชอบอยู่แบบไหนครับท่านผู้ชม แต่ผมมาเนี่ยผมไม่เห็นไก่เลย ไม่เห็นไก่เลย หมู เห็นแต่หมูกับวัว ก็เนี่ยตามมา ดีมากหมูดีมากดีมาก ดีมาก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  ดีมาก ดีมากสองตัว ดีมากตามมาเร็วดีมาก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  ดีมากดีมาก ตามมา โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมู นี่ พวกนายอยู่ไหน หมูฉลาดครับ แต่เมืองนี้นะครับเรายังไม่ได้ลงกัน เดี๋ยวนึงขอต่อบล็อกแป๊บนึง ใจเย็นๆหมู ไอหมูขี้งอน นี่อยู่นี่ เอ้ยมาดิ นี่นี่ นี่ โอ้ใครนี่ นี่เอา เออโตสักทีหนู อือหือ เออหมูโอ้โหพี่โง่ พี่ยังไม่โตเลย พี่ยังไม่โตเลยเอาโตแล้วครับ โหเพิ่งโตนี่ เสียดายของอะ ไปมากูไปไหน เอาเป็นว่า EP นี้ก็คงมีเท่านี้กันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมกด ติดตามให้โอมทีวีเอ้ย ให้ โอม GM Thailand ด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย